สวัสดีครับ ผมจรูญการช่างวันนี้ผมจะรีวิวนิดนึง อันนี้ผมรับงานเปลี่ยนลามิเนตประตูครับลามิเนตเปลี่ยนลามิเนตประตู บางครั้ง ที่ผมตีราคาไป การตีราคาจะมีหลายอย่างนะครับ มี วัสดุที่เราทำครับ วัสดุที่เราทำอุปกรณ์ส่วนประกอบ ในที่เราทำด้วย อย่างกาวอย่างเงี้ย ถ้าเขาโหลดคุณภาพมาว่า สมมุติผมตีไป10,000เขาตี 8,000 หรือ 7-9,000 อย่างเงี้ย ผมอาจจะสู้เขาไม่ได้ แต่รู้ไหม ว่าวัสดุที่เขาใช้คืออะไร อุปกรณ์คุณลูกค้ารู้ไหมครับเขาจะโหลดอาจจะโหลดสเปค อุปกรณ์ ที่ทำครับ เขาอาจจะ โหลด พวกอุปกรณ์พวกกาวยางอะไรเงี้ย ส่วนประกอบในการทำขึ้นมาครับ โครงอาจจะใช้อะไรเงี้ย ลูกค้าอาจจะไม่รู้ได้ มันต้องสำเร็จเสร็จสรรพ ตอนที่มันสำเร็จแล้ว แล้วก็รอดูระยะการใช้งานครับ อันนี้ ผมจะรีวิวให้ดูนะครับ อันนี้ผมมาลอกลามิเนต เดี๋ยวผมดูผมจะดึงโดยไม่ใช้ทินเนอร์เลยครับ อันนี้ของจริงฮะของเขามา เนี่ยแค่แงะก็ออกแล้วเนี่ยนี่กาวยางอะไรครับถ่าย เดี๋ยวผมดึงให้ดูฮะเดี๋ยวผมดึงให้ดู นี่ครับ นี่เลยนี่ผมดึงให้ดูเนี่ยไม่มีใช้ stand-in ใช้ stun เลยเนี่ย ผมดึงให้ดูเลยครับ กาวคุณภาพไม่ดีฮะ เห็นไหม หนำซ้ำเนี่ย เอานี่มาขูดอีกใครสั่งใครสอนให้ทำในเมื่อพื้นผิวสัมผัสมันไม่เรียบนะมันก็จะเกิดฟองอากาศมันทำให้พอง อย่าทำครับอย่าหาทำ ทำได้กับทำเป็นไม่เหมือนกันนะ นี่ผมดึงโดยไม่ใช้อะไรเลยฮะเนี่ยโดยไม่ใช้ทินเนอร์เลยอ่ะ ผมดึงให้ดูเลย นี่ผมดึงเลยครับนี่ ธรรมดาถ้าเป็นช่างจะรู้ว่า กาวยางนี่ถ้าติดดีๆมันดึงยากแค่ไหน นี่เอากาวอะไรมา ผมไม่ต้องใช้ทินเนอร์เลยประหยัดด้วยนะ ธรรมดาถ้าลอกนี้ต้องใช้ทินเนอร์ คุณลูกค้าเสียตังค์ไปแล้วทีนี้ ถ้าสมมุติเขาทำให้คุณลูกค้าละ คุณลูกค้าต้องเสีย2ต่ออีกนะ ถ้าแก้งานนะครับ โอเคครับ รีวิวฝากกันไว้เล็กๆฮะ อย่าคิดว่าของถูกบางทีมันจะดีเสมอไปก็อาจจะหมกเม็ดก็ได้ฮะ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมไม่หมกเม็ดแน่นอนครับผมใช้ของดีฮะนี่กาวยางดันลอปแดงนี่ตัวท็อปสุดแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมจรูญการช่างครับ ข้อคิดทริคเล็กๆนะครับ